สวัสดีค่ะพี่น้อง สิพามาเบิงคอนโดราคาเท่าไดล้าน <laughs> คอนโดราคาสิบล้าน
แล้วแม่บอกว่าให้สินงาออกแต่มือคุณว่าหลุดบอกนี่ สินงาสองงานี่ออกมันสิโล่งได้แบบ
กำลังอ่ะ ตอนนี้ รถยกกำลังยกคอนโดมาพี่น้อง คอนโดพอพรชัยพะนะ คอนโดคอนโด ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ล้าน ราคาสิบล้านบ่ โอ้คือสำบายแท้บาดนี่ บาดเราคือได้อยู่คอนโดงามแท้วะ
เอาได้อยู่บ้านนั่นนี่แล้วสิออกมาหาลูกจักเที่ยบ่นี่
เออ อันบ่เป็นธรรมดาเด้พี่น้อง อันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่มาหยังนี่
มารับจ้าง
มารับจ้างหยัง
มารับจ้างยกอันนี้แหละ
ยกคอนโดเนี่ย โอ้สันบ่
นี่ หารับจ้างทั้งที่ละ
โอ
ดีก็อยู่ซื้อ
้ โพดโพบักโม่บักแตง
แต่ได้ไล่ได้มือละสี่สาพันเป็นที่ละแม่
เออเออเออเอาเอาเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถือว่ามาซอยเป็นกำลังใจ อ่าคอนโดพอพรชัยพะนะ เสียวมาให้พ่อใหญ่พรชัยว่าสั่น อาด ราคาจักล้านนี่คอนโดเจ้านี่
ครับคุณแม่
ราคาจักล้านละพอคอนโดเจ้า
ก็ตามอัตภาพตามที่ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนั่นธนาการ
ปาด
กับหัวหน้าพ่อนท่านธนาการให้มาอยู่
มีแอร์บ่นี่
มีเรียบร้อยครับ
ปาดโธ่ แอร์ก็มีพร้อม
แอร์ก็มีพร้อม
ปาดโอ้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 อันนี้ไม่หยังนี่เออบอกเพิ่นเด้อบอกเจ้าที่เพิ่นแน่
บอกแล้วบอกแล้ว
ลูกหลานสินออกคือซื้อดอก สินให้มันงามสินงาสินนั่นแหนงมันออกคือซื้อให้มันงามให้มัน เป็นตายูให้มันเจียงมันมืน เออนั่นโอ้แจ้งจับมาทางทางนั้นเด้ทางนั้นเด้เบ้าออกกิน เอองาทางนั้นก็ออกคำแปรนั่น ทางนี้พอแล้วทางนี้พอแล้วเอาทางนั้นเอาทางคุณ
เขียนว่าเอาไว้บังลม อันนี้ก็พ่อแล้วเอาไว้บังห้องให้เขา
เออทางนั้นพอพอแล้ว
ลูกเอาไปก็ได้ลูก
อาดคอนโดราคา
เอาสังกะสีมา สังกะสีครับ มุ่งสิ
เป็นคอนโดให้พอพอใช้อยู่พอดีสะดวกสบายป้าด มีแอร์พร้อมตัวนี่
นี่แอร์พร้อมครับที่บ่ใส่ดอกมันติดเปลืองไฟ
แม่นบ่เนาะมาได้อยู่
มีพัดลมอยู่มีพัดลมกับมีแน่
ฮะ อยู่เม็ดเช็ดกะสินอนหลับดีปัญญังตัวนี่สะดวกสบาย
มัน เรื่องเทือลูกหลานเขาเขามาหลายมันเฮ็ดเขียนหนังสือบ่ได้
อันนี้แบบว่าอยู่แบบสติสงบสติอารมณ์เจ้าของสิ
แม่น
<laughs> อยู่แบบเล่าสิอยู่แบบสงบสติอารมณ์เจ้าของ
ยามเขาเขียนหนัง เออ
บ่ให้ลูกให้เต้าไปกวนพะนะ
หาลังเทือเมียผู้ลังคนไหลเข้าไปหา
<laughs> โอ้ย
ผู้จัดการยังสิบ่เห็น
โอ้ยกะอยาว่าทอ
<laughs>
กะอยู่ตามเท่านี่ละ
ว่าสิให้ลูกเบียนอยู่น้ำ
อืม โอ
ให้ลูกเบียนนอน้น้ำ
ได้อยู่เด้เนาะสองคนสามคนนี่เนาะ
ได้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 สองสามหมดละ
เออสำบายสำบายโอ้ก็จะดีแท้วะ
มันจะเป็นมองเขียนใส่สมองเขียนก่อนล่ำที่สงบย่ำเขาซ้อมดนตรีย่ำลูกหลานมา
อื มอันเบียร์นี่สิพิ สิเป็นผู้ว่าผู้รับใช้
กะมาเบิ่งแง่งพ่อน่ะละ
เบิ่งแง่งพอ
แมนเพราะว่า
ไว้มาดีให้แถบาด
แกมันคนนิสัยดี
อืมผู้ใด
ก็ดีคู่คนนั่นละแต่ว่าเขาก็มีสัดส่วนอันนี้เออเขาก็
เออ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  เอาเขาดีทุกคนได้ล่ะลูกบอกง่ายใส่ง่ายบอกนอนสอนง่ายทุกคนเด้พอ
ดีคู่คนดีคู่คนเบิด ดีคู่คน
เออทีมเพชรลำเพลินนี่มีแต่ผู้เบาง่ายๆตัว
ว่าแต่ว่าอีพ่อเจ้าอยากได้หยังอยากขาดหยังแล้วเดือมีแต่เก่งใจลูก
เออ
โอ้ยมูโตกันว่าท่านได้ออกร้องออกลำมีอหยังใส่ไปซะก่อนลูก
ดีแล้วดีแล้วบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาป้าดได้คอนโดมองอยู่มองเศร้าบ่แม่นว่าราคาหน่อยนี่นี่คอนโดเนี่ย
ว่าแล้วครับ
ราคาหลายล้านเด้นี่
หลายเติบอยู่
ว้ายบ่ธรรมดาเด้นี่หายากอยู่เด้นี่ มันก็ใครก็เจ้าไปอยู่เต็นอยู่ดอก
เอออยู่ไสก็อยู่ได้เบิดละอยู่เต้นก็สะดวกสบายคือคือเฮาอยู่ได้ด้วยความสบายใจ
เออ อืม ค่ะ
ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากคนเฮาเกิดมาเกิด้ตำนั่นพ่อ
ค่ะโอ มีแอร์พร้อมบ่สะดวกสบายเลยยามร้อนๆจังเปิดก็ได้ดอกพอ
ครับ แม่น
เวลาร้อนๆอีหลีจังเปิด
เฮาฮ้อนเฮาก็มีเตียงอยู่นี่เฮาก็ออกมันทางอยู่เตียงพี่แล้วก็แล้วเด้
อ่า บรรยากาศแบบว่าสบายๆสวัสดีครับโอ้ อ่าเจ้าของยศเอาเจ้าของรถยก ยกหยังยกคนได้บ่นี่
ไปจัดการแล้ว
เดี๋ยวเขาประชาสัมพันธ์กันเองดอกไม่ยากดอก
เออ
เออ อ่า เดี๋ยวคุยคุยคุยกับผู้ใหญ่บ้านเออจังคุยจังส่งสิกัน
ห้าร้อยก็ได้
ครับว่าเป็นหยังลูกว่าเป็นหยังเดี๋ยวจังคุยกันเด้อเอาขอบคุณลูกเต้า ครับ โอ้ดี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 
กุญแจอยู่ไสบัดนี้
เดี๋ยวน้ำได้คุณอามันเอาไปฝากไว้น้ำตัวลูกนึงเดี๋ยว
อืม
เอา โทรบอกมูมันออกมาให้
ดูแลทำความสะอาด
อันบักอันนั่นเนี่ย
โตแม่โตอ่ะ
ว่าบักโตดบักโตดนั่นบักโตบัก
เออ
เออ
โตดนั่น
ฝากไว้น้ำตัวลูกนึงจ้ะ
ดูแล ทำความสะอาดจัดหมองรับหมองนอนตัวบัดนี้
ค่ะ เอาเจ้ากระจัดเอาเจ้าพอเอ้ย
นั่นล่ะ
ให้เขาเจ้ามุงดีๆได้หลังคามันแม่แตกข้างหลังแตกเลยดิอันนี้
มุ่งแล้ว
หนาสิเป็นเขาเจ้าแกออก
บ่เขาแกะบางหัน
ให้เขามุ่งให้พร้อม
คุณแม่ข้างหลัง
เออนั่นล่ะสายมันหัด
ข้างหลังแม่
สายมันหัด
อ๋อ
สายหัดซื่อๆ
ข้างหลังก็แตก
เออ
ให้เขามุ่งให้พร้อมเลยมุ่งให้พร้อมเลยนั่น
สายมันยุ่งเขา ก็บ่เป็นหยังซ้ำนี่
กันฝนกันหยังได้บ่ล่ะ
เพราะว่าเฮามีหอดฟ้าไหมเฮาตีฟ้าอยู่แล้ว
ได้ได้ได้ ตีฝ้าเรียบร้อย
มันแตกฝ้าแตกสิ
อ๋อข้างอันมองอันสอดจริงๆไหม
บ่
เขาเจ้าห้อยเขาเจ้าหัด
หัดเขา
อ๋อเออเออบ่เป็นหยังดอกเฮาก็จัดแจงเอา
เป็นหยัง วันนี้เฮามุ่งแล้วมันก็บ่
ดีแล้วดีแล้วได้มาตั้งหมองอยู่หมองเศร้านี่เอ้ยหมอหมอหมอตรวจจัดปัดดุนปัดดุนการคันเสียนี่หมองนี่แต่ยกเพิ่นไปไว้ข้างใดล่ะข้างนึงนี่เด้อ ขออภัย ยกเพิ่นเด้
ดี
เออว่าแม่นตัดเด้
บ่บ่คนนี้โคนออกเลย
เออเออให้
บ่ไหวบ่
อันนี้แล้วรถรถยกนี่แล้ว
เอามาไว้มุมมุมไหนก็ได้ตัว
รถยกสิมายกให้เพิ่นมายกออก เพราะว่าให้มันสถานที่มันงาม
เออ
เฮายกขึ้นมาไว้หม่องใดหม่องหนึง
คันเว้า เว้าเพิ่นว่าสุดากงบางม่วงนี่เขาเอาเพิ่นออกแล้วเอากงบางม่วงออกเพราะว่าเจ้าที่เพิ่นให้ออกอยู่แม่นบ่ล่ะเวทีเฮาหลังสุดมาติดพี่เลย หลังเฮือนเฮาติด
มันบังมันบังทิวทัศน์ว่าติ
แม่น
บักม่วงเฮาก็ออกได้
บางม่วงกับกงมะขามเทศออกเลยคันที่ตั้งเวทีมันสิ
เออเฮาก็ยก
ไปเดี๋ยวมาที่ผู้ใหญ่บ้านเด้อ
ย่นมาได้หลาย
ที่บอกเลย
โอ้บ่ธรรมดา อันนั้นนี่ยังบ่ได้สิมุ่งเด้
มุ่ง
มุ่งขึ้นตัว
มุ่งขึ้นเพราะว่าได้ออกแฟนหนึ่งจากยกมาได้
เพื่อนเอาออกมันมันไม่หมองเทียน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เทียน มุ่งขึ้น
เอาเอาเฮ็ดให้เล่าละเฮ็ดให้เล่า
แค่นี้บ้าละก้อนก้อนก้อนตีตะปูเด้ โอ้เอาแต่มันกันกันยาว
เฮ็ดให้เล่าให้มันมาตรฐาน
ใช่นี่เอา
อันนี้ก็นอกดาวของอันบ้าวข้าวเจ้าข้าวเหนียว จะเป็นโพดให้ ต่างคนต่างมีนอกดาวอันนี้ผัดเป็นคอนโด มีเทิงคอนโดมีเทิงนอกดาวพี่น้อง
เรื่องรอบเอาเย็นเนี่ยนะรถบ้าน
นอกดาวก็ตั้งว่าหลายห้อง คอนโดสำบายโอ้โกโกปันหานเลยบาดนี้ ของอีพอพรไส้โกปันหานเลยบาดนอก
หน่วยหน่วยบุกเบิกหน่วยบุกเบิก
คอนโด หน่วยบุกเบิกติพอ
ผู้อาวุโสก็ต้องได้อยู่จังซี่แน่
เออโอ้ ว้ายบ่ได้แล้วเจ้า
เพราะเพราะว่าอยู่ถาวรได้แม่
ฮะ
บ่ได้ไปไสคือว่าตายค่าหนีดิ
ตายค่านี่ติโอ้
ตายค่าหนีตายค่าวงเฮา
เอาจวดจวดจวด
ครับประกันได้เลย
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วรับประกันเลยแม่นบ่
เพราะว่าแต่อย่าไล่หนี
<laughs> เอาบ่ไรดอกลูกเต้าเขาก็สิอาศัยพอคือเก่าหั่นล่ะอืม
กันไล่หนีไปเร็วๆ
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอยู่น้ำกันน้ำลูกน้ำเต้านี่ล่ะ อากาศสะดวกสบายเลยพี่น้องบ่ธรรมดา โอ้ราคาเป็นแสนผู้นี้พอนี่
ครับ
โอ้บ่แม่นหลายบ่แม่นแสนราคาเป็นล้านว่าสิว่าราคาเป็นล้านราคาเป็นแสนพะนะ ราคาเป็นล้านพุ่นนี้ อ่าคอนโดเจ้าเนี่ย มาธรรมดามาธรรมดา จวดจาดฟาดบึ้มโอ้สำบายเลยว่ะ บัดนี้คันย่ำเจ้าอันออกมาจากห้องเจ้าก็เอาเตียงมาบ้างนี้
อันนี้นะ
นี่บรรยากาศนี่มีโฮมพร้อม
นั่นได้เตียงสองหน่วย
นั่นแล้วเตียงสองหน่วยอันจัดมานี่ตัวอันแม่สุภาพจัดมาให้นั่น มาว่างนี่เจ้าก็โอ้ยบรรยากาศอยากเขียนหนังสือทางในก็ได้อยากเขียนหนังสือทางนอกรับบรรยากาศสุดยอดเลยตัวนี้
เพราะฉะนั้นก็เตียงอาจจะไว้นี่
ฮะ
ติดเรื่องพวกนี้เข้าไป
บ่บ่เอามาพี่เอามาพี่ทางหน้าพี่
ก็ไปให้พอเด็กน้อยได้นั่งเรียนนั่ง
เออของเจ้ามันสบายสบายเด็กน้อยเขาก็ได้นั่งน้ำ มองหันให้เขา มันได้อีกมองหนึ่ง อ่า
ก็ได้ดอก
นอกดาวเขาอ่ะ
มองนี่มองเขามองออก แต่จีเที่ยว
นอกดาวเขาก็จะได้อีกตัว
จีเที่ยวไปพี่ข้างหลังนี่แม่มาเบิ่งนี่ สิมาตั้งเตา หัวเตาเฮ็ดกินพี
โอ้หมองขั้วเจ้าติพอ
่
เจ้าก็ต้องหาผามาขังหันอีกเด้บัดนี้เนาะ
โอ้ยบ่ได้ยากมันบ่แม่นยามฝน
บ่ผา
ยามนั้นก็แค่แก๊กแรกนั่น
บ่แม่นผาขังล่มคันเจ้าเฮ็ดเตา
แม่น นี่ล่ะก็ฮอดยามนั้นเฮาก็เฮ็ด
อืมอืม เจ้าก็จัดเอาตัว
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ได้ให้ยากลูกหลาน
เออส่วนตัวแม่นบ่พอ
มาจังซั่นส่วนโต
อุ้ยมาดีให้แท้บาดนี้โอ้ยเจ้าที่เจ้าฐานบัดนี้ให้เราบอกเล่าฝันดีๆเด้อพอเด้อ
ห่วย
อันฝันดีก็บอกลูกบอกเต้าเด้อวันที่สิบหกนี่สิบเจ็ดเนี่ย
แต่จังว่านี่ล่ะ
อืมฝันดีๆเจ้าที่เจ้าฐาน
ตตอนนี้อีปูยังบ่เข้าฝันจักเทื่ออยู่
อืม
ตั้งแต่มันนอนผู้เดียวก็บ่เข้า
เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าซอง
<laughs>
เจ้าที่อีพ่อใหญ่ปู่อยู่นี่เราก็มีหมู่พอดีตัวนี่
โอ้ยมีคักปานหยังแล้วบัดนี้
เออมีหมู่พอดีพอดีพอพรไส้มานี่ก็มีหมู่บัดนี้
เราก็สิได้ ได้ม่วนได้แซวตัวบัดนี้ ลูกหลานก็ปักหลักอยู่นี่กันทุกคนเด้บัดนี้
ว้าย อืม งานแล้วบัดนี้บัดนี้โอ้ยน็อกดาวน์บ่อึดนี่จากนี่ไปนี่เป็นสิบสิบหลังก็ได้น็อกดาวน์นี่
เบิ่งเบิ่งแย่งเอา แม่น
เขาจัดไปหันตอกมอกแตกแม็ก
เบิ่งแย่งเอาเบิ่งแย่งเอาอีปูเบิ่งแย่งลูกหลานเอารถบัดนี้
ของไผของมัน อืมว้ายดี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 
ลูกหลานมาอยู่นำแล้วจังน้อยครบเด้บัดนี้เด็กน้อยหางเครื่องแดนเซอร์เข้ามา
โอ้ยครบเซตแล้วบัดนี้ ผู้ใดอยากนั่นกับมีจักเต้นสิบเต้นเศร้าเต้นเจ้าก็มาเฮ็ดเอาตัวน็อกดาวน์เจ้าแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เว้ยสบายสบายโอ้ย
ซ้ำเฮาบ่ทันมีทุนก็ซอยเหลือกันเองตัวเองไปก่อน
เออ นี่แล้วโอ้ยบ่ยากดอกพี่น้องเพิ่นซอยเหลือเจียจุนมาเท่านั้นเท่านี้เฮากะเหลือตนเพิ่นเหลือตน
หลายคนก็คอมเมนต์มาก็ดีใจนะพนายพ่อนเด้อได้บ่อนอยู่แล้ว
อืม เออ บาดนี้เพิ่นแฮงไม่เห็นนั่นคอนโดเจ้าบัดนี้แฮงสิดีใจบัดนี้
อันนี้สิให้เด็กน้อยมาเก็บอันนี้บัดนี้ผู้เขาเป็น
เออ เจ้าก็ค่อยเก็บค่อยเล่มใส่เขาเอา หั่นตัว สำบายแล้วสำบายแล้วอีพอเอ้ยบัดนี้จัดแจงเอาเด้อบัดนี้ เอาเดี๋ยวไปลวกข้าวปุ้นจักบาทเกินสิให้ข้าวปุ้นเลี้ยงได้มื้อนี้ โอเค เอาพี่น้องเดี๋ยวคุณแม่สุภาพก็สิพาไปเบิ่งหม่อง อ่าลวกข้าวปุ้นจักบาทกันสิเฮ็ดข้าวปุ้นสู่กิน สู่ลูกสู่เต้ากินมื้อนี้คุณแม่สุภาพเอาข้าวปุ้นออกมาเลี้ยง เบิ่งแย่งลูกเต้าเบิ่งแย่งลูกหลาน พอปูกกบาก็ได้ โอ้จะแม่นดีให้เว้ยคอนโดไหม คอนโดราคาบ่แม่นหน่อยล้านเด้
หลายหลาย
โอ้ยหลายล้านนี่ราคา มาพี่มาพี่มาพี่
ดีคักเด้
พามาเรียกมาลวกข้าวปุ้นเอาข้าวปุ้นมาลูก ฮ้อนแล้ว เอาสีใดลวกก่อนทำไม
เอ้ยสีไหนกับ
หมอหมอ
ใส่กันบ่ได้ติ
หมอนั่นบ่เอาเป็นสีสีจัดมันจังสวยเวลาจัด เอาสีเขียวมาก่อนก็ได้ สีเขียวหรือ
เขาสิเอาหยังท่าล่ะแม่
ฮะหรือจะหรือจะผสมกันไปแต่ว่ามันก็บ่เป็นส่วนสัตว์เป็นส่วนเนาะ
อันคนก็สิเลือกกินสีได้บาด
นั่นแล้ว ก็เลือกกินสีนั่นแหละ
เราเลือกกินสีอันงามๆก่อนได้บาด
เออ ผสมกันเลยติ นี่สิผสมกันเลย
ผมว่าผมเลย
เอาผสมก็เอาผสมมันจังในลวกทีไรเอามาจักสามสี่อัน เอาสี่มัดเอามาเลย สี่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  เดี๋ยวแม่จะบอกวิธีทำ คันเอาไว้โดนหนูสิเจาะ
เอาลงเลยบอกแม่
เอาลงเลยค่ะ
เอาลงแบบนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกวิธีทำนะคะ ให้มันลวกสองเที่ยว เออนั่นลวกสองเที่ยวแบ่งครึ่ง แมงใบไม่มิ่นหมดฉี่หนูฉี่แมงสาบบ่
บ่มีดอก เอาสีม่วงลงไปนับก่อน
ค่ะ ให้มันไว้
มันจะได้สองเทื่อ
มันหน่อใหญ่อยู่เออโอเค นี่ค่ะพี่น้อง มีสีมีสันบ่ โพดโพแล้วบักโม่บักแตงจวดจาดปาดปึ้ม เวลานั้นเขาก็เอาอันนี้มาตักตักแล้วก็เอาไปใส่พุ่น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 
นี่ได้บ่ หืม
สิเอามาเอาหัวมองนี้แม่สิเฮ็ดให้เบิ่ง
โอ้เอาเอาของมาผิดก่อน
เออยกเข้ามาพี่มันฮ้อนมองหันมันฮ้อน โอ้ยหมดลูกย้อนอีกแล้วเนาะลูกสาวข่อย <laughs> ลูกสาวข่อยก็สิหมดลูกย้อนอีกละ <laughs> เอามานี่เอามานี่เอาโต๊ะมาตั้งนี่แม่จะเอาหัวให้เออ อ่านั่นตัว จักคว่ำกับว่าเป็นคนตัว
ไฟอะไรแตกแม่ เอา
อย่าว่าเด้
คือแรงแท้
เอาว่าเด้ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไปซ้ำนี่คลิปหน้าเฮาจังว่าต่อไป